ค่ะสำหรับนะคะกลุ่มของพวกเรานะคะวันนี้นะคะจะมาพูดถึงในส่วนของนะคะปัญหาการนำไปใช้นะคะปัญหาการนำหลักสูตรไปใช้นั่นเองนะคะก็คือเป็นในรายวิชาพัฒนาหลักสูตรนะคะเสนอ ท่านอาจารย์นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวาสนากีรติจำเริญนะคะพวกเรานะคะเป็นกลุ่มที่หนึ่ง นะคะกลุ่มที่หนึ่งมีสมาชิกดังนี้นะคะมี นางสาวกฤษณาพลีบัตรนะคะนางสาวจิรประภาไพรสิงห์นะคะนางสาวณัฐพรรัตนวิชัยนางสาวสุภการศรีทิศักดิ์แล้วก็ดิฉันนะคะนายนรินทร์นิภาโกกระโทก นะคะ ทีนี้นะคะก่อนที่นะคะเราจะเข้าไปในส่วนของปัญหาของการศึกษาไทยเนี่ย นะคะเรามารู้กันก่อนนะคะซึ่งนะคะปัญหาของการศึกษาไทยเนี่ยค่ะตรงนี้นะคะจากที่ได้ดูคลิปวิดีโอทั้งสองวิดีโอมานะคะก็คือจะมีการที่ในคลิปวิดีโอได้มีการกล่าวไว้มากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการทางเลือกทางการเรียนที่ไม่เพียงพอนะคะแล้วก็ความคาดหวังของผู้ใหญ่นะคะที่มีต่อผู้เรียนนะคะ แล้วก็มีการสอนเฉพาะทฤษฎีนะคะที่ไม่ค่อยเน้นในการปฏิบัตินะคะรวมถึงนะคะการตัดเกรดเด็กนะคะที่ตัดเพียงแค่แบบทดสอบ ซึ่งบางครั้งในตรงนี้อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับหรือว่าไม่สามารถที่จะประเมินนะคะเด็กบางประเภทได้ซึ่งเราจะแบ่งนะคะหัวข้อต่างๆนะคะเป็น4ปัญหานะคะก็คือ ปัญหานะคะเกี่ยวกับหลักสูตรภาคบังคับนะคะที่ต้องมีการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการนะคะของกระทรวง ปัญหากฎระเบียบต่างๆของโรงเรียนนะคะแล้วก็ปัญหาการบริหารจัดการ ในโรงเรียนนะคะ จากนั้นนะคะเรามาดูลำดับแรกกันเลยนะคะปัญหาของการศึกษาไทยเนี่ยเริ่มต้นจากนะคะผู้ปกครองค่ะผู้ปกครองเนี่ยแน่นอนว่า ตั้งแต่เด็กนะคะเราต้องมีการ เข้าอนุบาลจริงไหมคะตั้งแต่อายุ4 ขวบเพื่อที่จะอะไรคะผู้ปกครองส่งเรามาโรงเรียนเพื่อให้เรามีทักษะให้เราอ่านออกเขียนได้ให้เรามีความรู้นะคะแต่ ผู้ปกครองนะคะค่านิยมสมัยนี้เนี่ยมันถูกเปลี่ยนไป นะคะ หรือว่าค่านิยมสมัยก่อนเนี่ยบางท่านก็ยังจะคิดแบบนี้อยู่นะคะ ค่านิยมของผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยก็คือผู้ปกครองส่วนใหญ่มักจะส่งลูกหลานนะคะ ของตัวเองเนี่ยเข้าไปในโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ เข้าไปในโรงเรียนที่มีชื่อเสียง เพื่อหวังให้ลูกตัวเองเนี่ยได้พัฒนาทักษะตรงนี้ แต่นะคะผู้ปกครองลืมคิดถึงนะคะเมื่อในส่วนของนะคะนักเรียนนะคะที่มีปริมาณมากเนื่องจากผู้ปกครองส่งลูกส่งหลานมาเรียนในโรงเรียนขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้ทำให้อะไรคะคุณครูไม่สามารถที่จะดูแลได้อย่างทั่วถึง ไม่สามารถที่จะควบคุมชั้นเรียนได้นะคะ ส่งผลให้การดูแลเอาใจใส่นักเรียนต่อรายบุคคลเนี่ยอาจจะขาดตกบกพร่องไปนะคะ ในส่วนนี้ก็ส่งผลกระทบไปอีกนะคะ ในส่วนของนะคะโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ โรงเรียนขนาดเล็กนะคะก็คือทำให้โรงเรียนน่ะตรงนี้นะคะก็คือไม่ได้รับการดูแลนะคะ แล้วก็จะปิดตัวลงเนื่องจากไม่มีนักเรียน เพราะว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่มีค่านิยมที่ส่งลูกหลานไปในโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่นะคะทำให้ตรงนี้ก็คือเด็กด้อยโอกาสหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่จะเข้ามาในโรงเรียนขนาดเล็กที่ไม่ได้มีทุนทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือขาดการศึกษาตรงนี้ไปนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูในส่วนของปัญหานะคะ หลักสูตรภาคบังคับเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะปัญหาแรกนะคะคือปัญหาเรื่องหลักสูตรภาคบังคับค่ะแนวทางการแก้ไขในตัวนี้นะคะเราอาจจะต้องปรับปรุงหลักสูตรแกนกลางค่ะให้มีภาควิชาบังคับน้อยลงแล้วก็ส่งเสริมหลักสูตรทางเลือกที่หลากหลายตามความสนใจของผู้เรียนให้มากขึ้นก็อย่างเช่นเราจะมีบังคับชั่วโมงนะคะรายชั่วโมงให้มันมีรายชั่วโมงน้อยลงหรือไม่เราอาจจะควบรายวิชาที่มันใกล้เคียงกันรวมเข้าด้วยกันเพื่อที่เราจะได้เสริมหลักสูตรตามความหลากหลายตามความสนใจของผู้เรียนและก็เสริมกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะสไลด์ต่อไปค่ะ
ค่ะต่อไปเป็นปัญหาเรื่องการบริหารการจัดการของกระทรวงนะคะ มีแนวทางการแก้ปัญหาดังนี้ค่ะหนึ่งจัดสรรงบต่อหัวของเด็กให้ไปทั่วถึงสองลดบทบาทส่วนกลางที่มีแต่สั่งการไม่เข้าใจปัญหาสามลดงบบริหารและการจัดการให้ไปเพิ่มงบที่พัฒนาเด็กและเด็กด้อยโอกาสแทน สี่ปฏิรูปครูที่เป็นแบบเดิมๆมีแต่ท่องจำให้เป็นครูที่สอนนักเรียนจากภาคปฏิบัติ
ค่ะ ต่อนะคะก็คือข้อที่5นะคะ ต้องเปลี่ยนการวัดผลแบบเดิมๆนะคะ เป็นการวัดผลแบบใหม่ ในการวัดผลจะเป็นการวัดผลจากทักษะต่างๆของเด็ก ซึ่งเด็กแต่ละคนนะคะก็จะมีทักษะที่ความถนัดที่แตกต่างกัน อย่างเช่น เด็กบางคนก็จะมีเป็นความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะทางด้านสื่อสาร มีทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ ทักษะการใช้ด้านร่างกาย ด้านการเล่นกีฬาเป็นต้นค่ะ ไม่ใช่แค่เราจะวัดการท่องจำจากตำราเท่านั้นนะคะ แล้วก็ข้อที่6นะคะก็คือลดภาระจากนโยบายต่างๆ ที่ให้คุณครูนะคะต้องออกจากห้องเรียนทำให้ไม่ได้สอนนักเรียนได้อย่างเต็มที่ค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะ
ค่ะมาในส่วนของปัญหาเรื่องกฎระเบียบต่างๆในโรงเรียนนะคะคำว่ากฎระเบียบบางทีอาจจะพูดได้ว่ากฎระเบียบทำให้คุณครูสามารถควบคุมนักเรียนสามารถควบคุมห้องเรียนให้สงบได้นะคะและอาจทำให้ผู้ เรียนมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นนะคะ สามารถที่จะสร้างระเบียบให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ให้เคารพในตัวของ ทุกๆคนเช่นในกรณีที่คุณครูเป็นผู้พูดผู้สอนนักเรียนก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะนักเรียนจะไม่เล่นกันจะไม่คุยกันหรือในโอกาสที่นักเรียนต้องออกมานำเสนอหน้าชั้นคุณครูและเพื่อนร่วมชั้นก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีเช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการสร้างกฎก็จะต้องมีการพบกันครึ่งทางระหว่างผู้ตั้งกฎนะคะและผู้ปฏิบัติตาม โดยทำความเข้าใจกับจุดประสงค์ของกฎระเบียบแต่ละข้อเพราะถ้าขึ้นชื่อว่ากฎนะคะถือว่าเป็นข้อตกลงของคนหมู่มากไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะคะทุกคนจะต้องปฏิบัติตามเพื่อที่จะให้สังคมนั้นๆในห้องเรียนนั้นๆอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบค่ะต่อมาค่ะ เรามาพูดในส่วนของ ปัญหาเรื่องการบริหารจัดการในโรงเรียนอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆของแต่ละโรงเรียนนะคะปัญหาและอุปสรรคในการบริหารจัดการศึกษาในสถานโรงเรียนของไทยเราเนี่ยจะแบ่งและพิจารณาได้เป็น2ข้อหลักๆดังนี้ ข้อที่1ค่ะปัญหารวมอำนาจสู่ส่วนกลางนะคะสถานศึกษาหรือโรงเรียนต่างๆจะต้องขึ้นตรงกับสำนักงานส่วนกลางซึ่งเป็นนิติบุคคลสถานศึกษาเนี่ยจะไม่ได้มีอำนาจในการบริหารตัวเองเลยนะคะอาจมีบ้างนิดหน่อยแต่หลักๆแล้วบริหารจากส่วนกลางทั้งหมดทั้งด้านวิชาการ งบประมาณและบุคลากรนะคะ ข้อที่2ค่ะ ผู้บริหารของโรงเรียนไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจขั้นสูงสุดนะคะ จะทำหน้าที่เป็นเพียงตัวแทนของส่วนกลาง เป็นผู้ประสานงานมากกว่าผู้บริหาร ทางด้านหลักสูตรและ การเรียนการสอนนะ ซึ่งจะถูกกำหนดมาจากส่วนกลางทั้งสิ้น ซึ่งนั่นคือปัญหาของการบริหารจัดการของแต่ละโรงเรียนนะคะ สำหรับการนำเสนอของกลุ่มพวกเราในวันนี้จะขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณในการรับชมและรับฟังขอขอบคุณค่ะ